หวานได้สัตว์
พี่อาร์ตมือผีมือผีพี่อาร์ตพี่อาร์ตมือผีมีฮอกมีฮอกเห็นปะ
โอ้ไป เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ผมสวนให้ผมสวนให้
ไปมันโคตรพ่อโคตรแม่เลยไป
พี่อาร์ตขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวผมสวนมือผีแตกหนึ่ง
แตกหนึ่งไป ไปมือผีกูพี่ไปมือผีกูพี่
สวนมือผีหนึ่ง ชั้นไหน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 
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะแตกแล้วมือผีจะแตกแล้วไปมือผีจะแตกแล้ว
มือผีแตกเนี่ย
แตกไปมือผีแตก
แตก
แตกมือผี อีกตัวนึงแตกเอลแตกเอลแตก โอ้ยไหวแล้วนะ
เอาบวกใส่หมวกใส่หมวกขึ้นไปเลย
แตกไปแตกเข้าหลังเข้า
สวย ตัวหลังตัวเดิมนั่นแหละพี่
เอาเหรอแตกไป
ไอ
ทุกเม็ดเลย
อะไรกันดีวะเนี่ยมีฮอก
มีฮอก พี่ไล่อยู่ทุกเม็ดเลย
ไปพี่ไล่ไปพี่อาร์ต
มีฮอกทุกเม็ดเลยแตกแตกไป
ไป
ตัวไหนต่อ
พี่อาร์ตตัวแดงพี่อาร์ตตัวแดงเจ็บมาก
เที่ยว ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
เจ็บมาก
ไปอยู่ไป
กันเลยพี่อาร์ต
เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวไป
เอานี่
อ่ะวิ่งอยู่
นี่กันเลยเจ็บมาก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไปอยู่แตก
ไอ้
ไปมันเยอะมากถอยมาถอยมาเข้ามา
มามามาสวนได้ป่ะพี่อาร์ต
สวนอยู่สวนอยู่
ไปได้เข้ามาห้องนี้
แตกหนึ่งไป
ไปไป
ไป
ยามือบีดิพี่อาร์ต ยามือบีหน่อยยิงให้ถูกไปเลย
แตกไปเอลแตก
ไป
มาแล้วครับวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ INPORT นะครับ INPORT นะครับก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกกาชาพวกกระเป๋าแล้วก็มี300อะไรพวกนี้มาใหม่นะครับตัวละครเนาะแล้วก็เป็นเซตพันใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของปืน 2,500 ใหม่ก็จะมีมาเหมือนกันนะประมาณนี้ละกัน ส่วน 500 ถึง 1,000 นะครับก็จะได้เป็นพวก ticket นะครับน่าจะเอาไว้เช่าตัวละครเนาะ แล้วก็ส่วนของตัวเช่านะครับก็จะมีมาใหม่เหมือนกันเนาะอันนี้น่าจะดีกว่า 300 นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต่างกันมากเนาะก็เติมใน เว็บไม่ได้นะครับต้องเติมกับแอดมินนะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมแชร์5กลุ่มนะครับก็จะได้เป็นพวกตัวละครกับเซตแชร์กลุ่มนะประมาณนี้แล้วกัน เราไปรับชมในคลิปกันนะครับก็ มัน ไม่น่าใช่อ่ะมันต้องเป็นโงกุลดิ มันเป็นพันเก่านี่ว่า เป็นเองนะใจเย็น เก็บของก่อน ส่วนใหญ่จะได้พันเก่าอย่างเดียวเลยเฮ้ยเนี่ย มีลูกซองมาใหม่นะครับ damage 145ครับครับเก็บก่อน เสียงเกมไม่มีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเสียงเกมมันคนนั้นยิงกันนะ เปิดกาชาอยู่ ครับครับครับ ครับ ไปสักรอบ ไป อุ้ยมีอะไรอ่ะ มิสซุสอุ้ยเนี่ยตรงหัวมาแล้วนะครับ กว่าจะออกไอ้เหี้ยเอ้ยมีด300ใหม่ สักรอบนะครับ โอ้ออกค่อนข้างยากอยู่นะเวล25เนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน ไปทีละอย่างนะ มีดน่าจะใช้ได้อยู่ ไป เพิ่มรอบสุดท้ายโอเคได้หัวมาเพิ่มนะครับดีดีดี ได้หัวมาสอง ตัวมาสองอ้าวอ๋อเนี่ย แต่ปืนเนี่ย เยอะอยู่นะ ปืนมาสี่นะครับ ไอเซต M เนี่ยน่าจะไอนี่น่าจะถึกกว่านะถึงเท่าไหร่วะ99นะครับเห็นปะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา ไป เล่นกันเลยดีกว่าไป
1 hour later.
ได้ปะเข้าปะ
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ไปขึ้นเดี๋ยวไป
ขึ้นเลยขึ้นเลยดักปะดักปะ ไม่ต้องนะ
มาแล้วไป
นัวเลย
ขับ
ยาจะเพิ่ง
ไป
ยาจะเพิ่งยาจะเพิ่งเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนผมพี่อาร์ตหลังเข้า
ได้ได้ได้
พี่อาร์ตเอา ตัวนี้พี่อาร์ต
ตายปะ
นั่นขึ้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 นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไป
ถ้าผมพี่อาร์ต
อุ้ย ตายปะ
โอ้ตัวมันวิ่งเร็วพี่
มันเท่ากันไอเขาบอกต่างกันนิดเดียว
เลย โอ้โห แต่เซตยิงแบบเดียวตายหลังมาพี่อาร์ตผมโดน
พี่อยู่ชั้นสี่ไปคือไม่เลยไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือไม่เลย
ตายนี่พี่อาร์ตตายนี่ ชั้นสาม
พี่อยู่ชั้นสี่นะ
ชั้นต้องบอกอยู่ชั้นสองพี่
สองตัวเหรอวะไม่พี่ไปละ
สองตัวพวกเขามาแล้วพี่อาร์ตพี่อาร์ตผมมาแล้วพี่อาร์ตมาเขาอยู่ในห้องเขาอยู่ในห้อง
มาเลยไปเลยเฮ้ยอะไรแตกวะ
ไม่รู้
ไป
พี่อาร์ตบังผม
ปิดห้องโทษปิดห้องให้ไปทุกเม็ดเลยในห้องอ่ะ รอตายนะ
พี่อาร์ตออกไปแล้วออกทางนั้นไปอ่ะ
ทุกเม็ดเลย ทุกเม็ดเลยไป ตายไหม ไอ้เหี้ยมันไม่เข้าอ่ะ
ชั้นสี่อ่ะพี่
ไปยิง ชั้นสองไปชั้นสอง
ชั้นสองพี่อาร์ตชั้นสอง
ปืนยิงเข้าไปไหนไอ้สัตว์
พี่อาร์ต
เอ็มไม่ผิดสวยๆไล่ไปไล่ไป
ไม่
อะไรแต่ไม่รู้
ไป
ไม่รู้แมวกูเข้ามาแล้วตอนเนี้ย
รอ
เดี๋ยวพี่ยิงเองไล่ฟันเอา เดี๋ยวยิงก่อนนะยิงก่อนแล้วค่อยเอามีดฟันไปนี่ชั้นห้าไป
ไม่ได้เหรอ มาแล้วมาแล้วเติมไป
มาแล้วไปพี่จุกอยู่
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
เอาดิ
โอ้ อะไรพี่อาร์ต คุณไม่เลยพี่อาร์ต
เออยิงไป เฮ้ย มือผีตบเข้าปะ
เข้าสี่เองพี่เอาไปไล่ปะล่ะ
ไม่เป็นไร อยู่พี่นะอยู่พี่อยู่ชั้นสี่
พี่อาร์ตอยู่ชั้นไหนผมเอาไป ชั้นสามพี่ชั้นสามชั้นสามตัวนึงผมมาแล้วพี่อาร์ตวัดหนึ่งวัดหนึ่ง
วิ่งเอ้ยไป ยิงไม่โดน
จะตายผมจะไปหลังเข้าพี่อาร์ตแล้ววะ
โอเค
เข้ามาห้องเข้ามาห้อง บันไดยิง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 
ไปไม่นี่มาได้
พี่อาร์ตเอามาเอา
ได้เอ้ยเอางี้เจอกันชั้นห้า
มาไหม โอ้ชนะไม่ได้พี่ข้างบนเต็มเลย
เจอกันชั้นสามชั้นสาม
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไปขอไว้ไล่ดิมือผีอ่ะเก็บอันนี้ มาครับจะเล่นมือผีโชว์
น้ำวิ่งรถด้วยต้องใช้น้ำวิ่งก่อน
อ่ะซื้อก่อนเลย ซื้อด้วยซื้อด้วย
โอ้โหโคตรแพงน้ำวิ่ง
เออ มันวิ่งแพงจริง
มาพี่อาร์ต มาพี่อาร์ต
ไป
ตัวแดงตัวแดงมาแล้วตัวแดงตัวแดงตัวแดง
ไป
ตัวนี้ด้วยตัวนี้โง่พี่ตัวนี้มึนตัวนี้มึนตัวนี้มึนมาก
ไปนี่ ตัวไหนดีวะไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
เอาชั้นสาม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 
เห็นแล้วเห็นแล้วไป
เดี๋ยวเปิดหลังเลยพี่
ไปหลังเขา เหมือนพกจะดีกว่าปะ
ชั้นสามชั้นสามชั้นไล่ชั้นสองเลยไล่ชั้นสองเลย
ได้ เหมือนพกจะดีกว่าปะวะ
แต่มันลูดปืดปืดปืดเลยพี่อาร์ตได้ผม
ไม่อันนี้มันชักแม็กช้าไงเอาเลยไปเอาเลย
ไม่เลยพี่อาร์ต ไม่เลยโอ้โห ไม่ตายเนี่ย
หลังเขา ไปขึ้นเดี๋ยว
เลย
หลังเขา
หน้าผมพี่อาร์ต
ชั้นวิ่งอยู่
พก หน้าผมชั้นน่ะข้างบน
ชั้นสี่
คุณล่วงยาวเลยพี่ลงลิฟต์ ชั้นไหนพี่อาร์ต
กำลังขึ้นไปตามเองอยู่
ชั้นหน้าพี่อาร์ตชั้นหน้าหน้าผมเลย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
หน้าผมเลยบันได
เอาตัวไหนพูด
หนึ่ง สองสามนี่ไงพกพกโอ้โหแกข้างบนข้างบน
ไม่ไปนี่ไปที่เดิม
อะไรเอ้ยผมอยู่ชั้นสามพี่อาร์ต
ชั้นห้าชั้นห้าให้ลงไปปะ
ลงมาผม เม็ดเลย เม็ดเลยสองตัวสองตัวสองตัวผมวิ่ง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่มาดิไหน เราสวนเราสวน ขึ้นชั้นห้าเดี๋ยวไปชั้นห้าเดี๋ยว
ได้ได้ไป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 
ชั้นห้าชั้นห้า ไม่มีโอกาสให้ฟันเลยว่ะไอ้เหี้ย ไม่วิ่งวาร์ป
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง
โซโล
มันอยู่ข้างบนกัน
มันโดดเหรอวะเอออย่างงี้ค่อยได้นัวก่อนไอ้เหี้ย ก็นึกว่าจะแบบไม่มีคนบวกละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เนี่ย
ข้างบนพี่อาร์ต
ข้างบนเหรอวะ
ชัด มีฮอกมีฮอกมีฮอกพี่อาร์ตตัวแดงตัวแดงเจ็บมากพี่อาร์ต
มีฮอกไป ตัวไหน เหมือนจะยิงตัวไม่เข้าเลยว่ะไอ้เหี้ย
นี่ข้างในข้างในพี่อาร์ต
อ่ะ โอ้ยไหวแล้วนะ
เอาบวกใส่หมวกใส่หมวกดูไปเลย
แตกไป
สวย
แตก
ผมยิงดูไปเลย
สวย ไอ้เหี้ย
พี่อาร์ตนะผม
มือผีทำพิษสวย
มีฮอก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 ดูไปเลย ผมล่วงผมล่วงพี่อาร์ตระวัง
อ่า พี่ชั้นห้านะ
ยัดวัดไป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  ตัวแดงดูเม็ดตัวแดงดูเม็ด
อ่ะตัวแดง
โดดไปแล้วมีฮอกมีฮอกเลย
ไปนี่มีฮอกข้างหลัง มีฮอกทุกเม็ดเลย เฮ้ยเก็บของกันไหมน้องเซตเรามีจำกัดนะ
เก็บของเก็บของ
เรามีเซตเดียวนะ เรามีเซตเดียว
อุ้ย
ไปโดนมา
ไปแล้วผมได้หัวตัว
สวย
มือผีไล่ได้ป่ะไล่ได้ป่ะมือผี
อ่า ไล่มันต้องปิดฉากเว้ยมือผีอะ แต่พกดีกว่าเล่นพกดีกว่าไป
อยากเล่นเดียมาเลย
อ้าวเหรอแต่พกดีกว่า พกมันชักแม็กไวกว่า
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่พกชักแม็กไวกว่า
ไหนดูดิ พก damage 1150
ใช่ เอ้ย1,050เอง
เออ1,050เอาไปขึ้นเลย
ชักไม้ไวกว่าด้วย
แล้วเมื่อกี้ปืนมันเรา damage เท่าไหร่อ่ะ
950 DMR มือผีต้องปิดฉากอะแบบ เฮ้ยหน้าเราไปเออ
เพราะเมื่อกี้ผมยิงเลยอ่ะไม่พลาดเลย ตัวแดงนะ ตัวแดงพี่อาร์ต ชัดสิ
ชั้นสี่วิ่งอยู่
ไม่เลยพี่อาร์ต
เเอา ลงไปเลยไป เฮ้ยมันหายไป
ระวัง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  เออพกแรงว่ะเนี่ยไปขึ้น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 เอาขึ้นไปไหน
เออพวกแรงกว่า แต่แม็กน้อยกว่า
ย้ายมาในกลางมาในกลางมาในกลาง
ไปข้างหลังพี่
ไม่เลยโอ้โหไปนึงไปนึงเดี๋ยวไปหาอยู่ไหน
ไปทุกเม็ดเลยไป
ชั้นไหน
ชั้นสอง อุ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ ฮะหายไปเลยไอ้เหี้ย
หน้าผมนี่อยู่หน้าผมนี่
มันหายตัวไอ้สัตว์
ไม่ได้ไปแล้วขึ้นไปหน้าผมหน้าผมเนี่ย
แอดมินปะวะเออพี่เห็นอยู่พี่เห็นอยู่ไป
ไม่เลยไม่เลย
เฮ้ยกูตกกูตกกูตกไปหลังเข้าหลังเข้า
โดดแล้ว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 หลังหลัง ตัวเดิมนั่นแหละพี่
เอาเหรอแตกไป
ไอ้
ทุกเม็ดเลย
ยาไกลไกลหลังไกลหลังพี่
ได้ปืนไหมได้ปืนไหม
ได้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 
สวยสวยสวย
เดินกัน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 
โดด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 ไปลงตาย
พี่โดนยิงพี่อุ้ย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 
เก็บไปที่เองเก็บไปที่เองคนละเซตคนละเซต เป็นนะครับสองเซตแล้วนะครับสวยแต่เมื่อกี้พี่เอาโพกิงนะมือผีตบไปเข้า
เป็นไงมือผีเป็นไงมือผี เอ้า
<laughs> ไอ้ต้องรอดูคลิปอ่ะมือผีมันตบไปเข้าไป
ตัวแดงไปไหนแล้ววะพี่
ไม่เห็นว่ะ
เขาดักหรือเปล่า
เล็กหรือเปล่า
นี่ไง
อยากจริงด้วยโอ้ไปไปไอ้สัตว์เต็มเลยหนีหนีหนี
ยัดเลยแตกเลยแตกเลยแตก
หนีก้อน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 
เออมามามาเล่นในตึกมาเล่นในตึกมาเล่นในตึกไหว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 
พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ชั้นสองนะเจอกันชั้นสองเจอกันชั้นสอง
เออ
มาแล้ว โฟกัสโฟกัสตัวแดงพี่
ได้ได้ได้พี่ไล่นะพี่ไล่ตัวแดงนะ
อันหนึ่ง ตัวแดงเจ็บมาก
เออพี่ไล่แดงพี่ไล่แดงไป
ไป
ไปเราต้องขึ้นว่ะหูมันรวมตี้กันหมดเลยไป
ตัวแดงเจ็บมากพี่นัท โอ้โหผมจะตายขึ้นบนพี่ขึ้นบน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 พี่อาร์ต
เย่าไอแดงอยู่ ได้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 
ตายหนึ่ง เราเบิ้ลเราเบิ้ลพี่เราเบิ้ล ตายหนึ่ง
สวยสวย
ตัวแดงนะเดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมโดนให้พี่อาร์ตพร้อมยัง
พร้อม
ไม่น่าไหวว่ะไม่โดดโดดไม่ไหวพี่อาร์ต
เออเยี่ยมเต็มเลยสัตว์เฮ้ยแต่ ถ้าเราไก่ก่อนก็ได้อยู่นะไป
มาเดี๋ยวผมโดดนี่ผมโดดนี่เลย
ได้ปะ
เอาตัวมีฮอกก่อนนะ
อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้ว
ตึกเชื่อมตึกเชื่อมตึกเชื่อมทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ใช่มันน่าจะโดดแล้วมั้ง เฮ้ยเนี่ยตึกเชื่อมตึกเชื่อมไป
เนี่ยตึกเชื่อมผมบอกแล้วมันไม่โดนหรอก
ครับ มาแล้วมาแล้วสองสามตัวไป
ผมโดนพอมีฮอกก่อนก็ได้เอาตัวอะไรก่อนดีวะเนี่ยมีฮอก
มีฮอก พี่ไล่อยู่ทุกเม็ดเลย
ไปพี่ไล่ไปพี่อาร์ต
มีฮอกทุกเม็ดเลยแตกแตกไป
ไป
ตัวไหนต่อ
พี่อาร์ตตัวแดงพี่อาร์ตตัวแดงเจ็บมาก
เที่ยว ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
เจ็บมาก
ไปอยู่ไป
จะเล่พี่อาร์ต
เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวไป
เอานี่
อ่ะวิ่งอยู่
นี่จะเล่เจ็บมาก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไปอยู่แตก
ไอ้
ไประวังถอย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 วิ่ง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 
พี่อาร์ต เป็นไงพี่อาร์ต
อุ้ย เออมือผีทำเกมไอ้สัตว์เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าผมยังหน้าผมหน้าผมหน้าผม
ยี่มือผีไม่โกงชิบหายเลยนี่ว่า ลองนะโซนไปอย่าประมาทนะ กูเนี่ยอย่าประมาทนะลงไงดีวะไปนึง
มาพี่อาร์ตมาพี่อาร์ตเข้ามาดิ
ไปพี่ลงแบบ
โดดโดดโดดมาก็ได้โดดสะพานโดดสะพานมา
เออ ลงแบบไม่ประมาทนะครับ เฮ้ยแต่งบึมบึมเดยวนี้ว่าอุ้ยผียังโกงเลยไปจ้า
บอกแล้ว
ไอ้ไปมันสุ่มได้นะครับ อยาก10กล่องเท่านั้นอะฮะ
ไอ้
สวยได้ตัวไหมข่าวดีไหม มาผมเปิดเสียงคนในเกมแล้วนะครับ
นี่เลยนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยลองตายด้วย โอ้ไปไปเชี่ย ไปไปไปหนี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  ไปเกือบตายไป
พี่อาร์ต
นี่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 
สวนเราสวนนะ
อ่ะสวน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 รออยู่ เอาตัวไหนพูดเอ้ย
พี่อาร์ตลงมาแล้วพี่
ข้างบนมีไป
อาร์ตตัวแดงตัวแดงตัวแดงถูไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้เหี้ย
ข้างบนมีข้างบนมี
ใช่เหรอมา
แต่เป็นเซตไก่นะ
เอ้า
ไปไหนหรอวะ
ไปแล้วมาชมแล้ว เนี่ย ไปวิ่งยิงได้พี่อาร์ต
อะไรนะ
วิ่งยิงได้
ใช่เหรอเอ้า
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ยิงได้
รออะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ
นี่ก็ฟินนะดิ
พี่อาร์ตหลัง ข้างบนข้างบนข้างบนเต็มเลยพี่อาร์ตระวังพี่อาร์ตข้างบนข้างบนเต็มเลย
โอเคพี่อยู่พี่อยู่ ไปมีฮอก
มีห้องเดียวเก่งมาก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปได้ไม่ได้พี่วิ่งอยู่
ผมจะได้ผมจะได้พี่อาร์ตถอยกันถอยกันถอยกัน
หนีมาหนีมาไป
ชั้นสองชั้นสองมันบันไดแดงชั้นสองบันไดแดงพี่
มีฮอก โอเค ไปได้พี่ขึ้นชั้นห้านะไป
ไปเยอะมากพี่อาร์ต
โอ้ยไปเกือบตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายพี่รอเล่น
ตัวแดงถูกไปเลย
ผมไปละไม่ละพี่หนีละ
ผมวัดได้อยู่ผมวัดได้อยู่ผมวัดมีห้องที่สวย
แตกหนึ่งไป เอ็มแตกเอ็มแตก
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นห้าชั้นสี่บันไดขาว
อยู่ใต้อยู่ชั้นสี่มาแล้วผมชั้นสี่มาแล้วเข้าเช่าชั้นสี่ห้องมาเข้าห้องมาเข้าห้องมา
เข้ามาเข้ามาเข้าอยู่เข้า
มาขึ้นมาขึ้นมาพี่อาร์ต
ไม่อยู่
ไปบันไดเขาฝั่งนู้นพี่อาร์ต
แตก ไม่อยู่ไม่อยู่ เมื่อกี้รู้เลือดผิดไอ้เหี้ยเลือดหายสัตว์แต่ดีเลือดเร็วอยู่ดีเลือดทันอยู่ มียิงได้อย่างงี้ก็ฟินนะด
พี่อาร์ตมาเจอเลยพี่อาร์ตหูเต็มเลย
ิ
จะตายตัวแดง เฮ้ยพี่อาร์ตไม่ไหวไม่ไหวแล้วนะพี่ไม่ไหวแล้วนะพี่ไม่ไหวโดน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 ชั้นห้า
มีฮอก ไฟมันเยอะมาก
เอามีฮอกก่อนก็ได้พี่ถ้างั้นอ่ะ
ได้ได้ ผมวิ่งยิงอย่างงี้กูไม่ต้องเล่นมือผีแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ที่ 111อ่ะ ที่111อ่ะ ดูแดงเขาโดดฝั่งไหน นู่นเขาอยู่ฝั่งนู้นเขาอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ย เหมือนจะมาฝั่งนี้
ติดโลพี่อาร์ต
วิ่งยิงอย่างงี้ก็มันนะเด เจอปะ
ดักเต็มเลย
ไปมาไป
แล้วดักเต็มเลยพี่อาร์ตลง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
หนึ่งสาม
เฮ้ย
มาพี่อาร์ตมามามา อันหนึ่ง อันสอง
ตายให้หมดตายให้หมด เอ้ยไปหุยหนีหนีเข้าห้องมา
ผมอยู่ชั้นสี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตกดได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ตามผมตัวนึงตามผมตัวนึง
ได้ได้พี่วิ่งอยู่
ตามผมสองตัว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่มาแล้วมาแล้วไป
แตกชุงไปเลย
ไปมันเยอะมากถอยมาถอยมาเข้ามา
มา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 สวนได้ปะพี่อาร์ต
สวนอยู่สวนอยู่
ไปไปไปเข้ามาห้องเม็ด
แตกหนึ่งไป
ไปใต้ไปใต้
พี่ไล่อยู่ไปทุกเม็ดเลย
ผมโดนหลังพี่
ถอยไปถอยไปถอยไป
ไล่ไปที่ไล่ไปที่สองบอก
พี่อยู่ ที่หัว L แตก
มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เอ้ยมันสวนได้พี่อาร์ต
ไปสวนแล้ว แตกแน่กูบอกเลยแตกแน่แตกแน่แตกไป L แตก
ขึ้นต่อขึ้นต่อพี่อาร์ตเข้าบนข้างบนข้างบน
ได้ได้ได้วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไอ้สัสเจอกูดิ
พกเลยวะเนี่ยพกแบบเราเหรอ
เออเออใช่ฮะ ใช่ปะวะ ไป L เอ้ยไอ้สะพานสะพานไป
ที่ไหน
ข้างบนปะวะ สวยเอ้ยมีคนขึ้นมาไป ไก่น้อย โอ้ยอ๋อมันเป็นแอดมินหรือเปล่าไปมันเลยยิงเข้าเก้าอะ เหมือนที่ยิงแอดมินตอนนั้นอะไม่รู้ยังอยู่เปล่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่อาร์ตมีคนขึ้นมา
ไปได้ข่าวเปล่า
คนในกลาง
เนี่ยไป
พี่อาร์ตมือบีดิพี่อาร์ต พี่อาร์ตมือบีหน่อยยิงให้ถูกไปเลย
แตกไปเอลแตก
ไป ปืนพกปืนพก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 อะไรไม่รู้
ไปถอยมาโดดมาโดดมา
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวไหนพี่ได้หัวปืน
ได้พกได้พกได้พก
ข้างบนไป ได้พกได้พก
สวย
ข้างบนไปสามสี่ตัวเลย พี่วิ่งอยู่หายเองอะ
ได้ ผมมาละชั้นห้า
เออวิ่งอยู่
หนีเหรอมึง
โอ้โหเว้ยอุ้ยมันด้วยเยี่ยมรู้ว่าพี่ยิงได้อะ
พี่อาร์ตพกนั้นเลยไหนพี่ดูดิ
อะไรก็พกเดียวเองอะ
ใช่เหรอไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เออแบนนิวแบนนิวเนี่ยไปแบนนิว <laughs> ยังไม่ยิงสักเม็ดเลย
อืม
โอเคครับ
เขาไม่ได้เอาพงนั้นมาเล่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัว
เจเจนี่เมื่อกี้
เนี่ยก็หัว L ปกติเนี่ย
เออว่ะ
เก็บเก็บเอา
ใหญ่ได้สับสน
มันจัดมือผีอ่ะ
บอกแล้วไปใหญ่ไปยิงให้ damage หลักอ่ะ
แต่น้อง ไม่ใครไหวอ่ะ
แบนอยู่
แบนนิว <laughs> เฮียได้แบนนิวเลย อันนี้ก็แบนนิว
ไอ้บอกที่กูไม่ขึ้นก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> เฮ้ยไปข้างบน แต่ลองดูหน้าโซนนะแรงนะเฮีย
อุ้ย
อย่าประมาทนะไอ้สัตว์
อุ้ย พี่อาร์ตมือผีมือผีพี่อาร์ตพี่อาร์ตมือผีมีฮอกมีฮอกเห็นปะ
โอ้ไป เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ผมได้ผมสวนได้ผมสวนได้ผมสวนได้
ไปมันโคตรพ่อโคตรแม่เลยไป
ขึ้นพี่อาร์ตขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวผมสวนสวนมือผีแตกหนึ่ง
แตกหนึ่งไป ไปมือผีกูพี่ไปมือผีกูพี่
สวนมือผีหนึ่ง ชั้นไหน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 
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะแตกแล้วมือผีจะแตกแล้วไปมือผีจะแตกแล้ว
มือผีแตกเนี่ย
แตกไปมือผีแตก
แตก
ได้มือผี อีกตัวหนึงแตกเอลแตกเอลแตก
ได้มือผีป่ะได้มือผีป่ะ
ได้ได้ได้มือผี
สวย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 มือผีตัวนึงพี่มีมือผีอีกตัวนึง
ว้า มือผีแตก
เฮ้ยสวยมันมือผี
ไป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  เอาซอนเฮ้ยผีอีกตัวนึงถอยมาถอยมา
พี่อาร์ต พี่อาร์ตเขาออกเร็ว
ไปไปเอามือผีไปเล่นเอามือผีไปเล่น
ไปไหนนะ
มือผีสองคนเอ็งได้ตัวปะ
ไม่ได้ไม่ได้เลยเลย
ไม่เป็นไรสวย
ไปมือผีไปเอามือผีไป
ตัดมือผีแตกไปเด้ไปนึงพี่เก็บของก่อน <laughs>
ไป
มือผีแตกไปเด้เป็นบัลล่าทุกเม็ดอ่ะ
เฮ้ยน้ำ17ขวดโอ้ยใครรวยเนี่ยเยอะเนี่ย
ฮะ <laughs> เฮ้ยดอกให้บ้างดิ อย่าน้ำแพง
เจอซี่อ่ะพี่อาร์ตเจอซี่อ่ะ
เอามาสามสองอันเอ้ยสามสองอันคืออะไรวะสองสามอัน
เจอซี่อ่ะเหี้ย
โอเคสวยมือผีตัวนึงอยู่ไหนวะ
อันนี้ยาน้ำแรงมากเลยนะยาน้ำอะไรเงี้ย
<laughs>
มีขายนะครับลองดู
อยู่ไปอยู่ข้างบนหรือเปล่ามันดิไป
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
ได้เหล็กได้เหล็กได้เหล็กตามพี่มา เนี่ย ไก่ แตก โอ้ไปไหนแล้ววะอ๋อเนี่ยมือผีอะเจเจมาเต็มอะ ผมว่าก็ เอ้ยไปขึ้นมาแล้วตัวแดง ชั้น
ตรงไหน
อะไรไม่รู้มองไม่เห็น
ชั้นห้า ชั้นสี่พี่อาร์ต
ไล่ไปน้อง
ไป
เอ็มด้วยอุ้ย
ไม่ตกมาหน้า
สวยดิ
ร้อยไม่แบรนด์นิวไหมเนี่ย
แมนนิว แมนนิว
ใส่แม็ก ใส่แม็กเต็ม
ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบเล่นแนวแบบของแรก็มากันได้นะครับ ผมบอกเลยมันมากสำหรับ INPORT โอเคก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปไลน์ต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ก็บ๊ายบาย
สำหรับใครที่แบบ บอกว่าผมไม่ช่วยทำคลิปนะดูนะ
เอานี่ฝากไว้นะครับไปจริงแล้วไป
มันแล้วมันไล่ผมแล้วผมจะตาย
วิ่งมาหลังตึกหลังตึกหลังตึกไป
วิ่งวิ่งวิ่งทันอยู่วิ่งทันอยู่
ไปเอาตัวไหนอะ
ตัวหมวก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 เจ็บมาก ตัวหมวกนะพี่เล่นตัวหมวกตัวหมวก
โอเค
ตัวหมวกเจ็บมากพี่อาร์ต
ตัวบอกแตกไป
แตก มาดิไอ้หมาโคตรจำ ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีไอ้ชั้นสามชั้นสี่ชั้นสี่พี่
เฮ้ยไปเห็นแล้ว
จะตาย
มือผีไป
มือผีตัวขาวตัวหมวกตัวหมวกพี่ ตัวหมวกจะแตก ตัวหมวกจะแตกพี่อาร์ต
มือผีจะตายไป
แล้วมันยิงผมฟรีข้างหลังมันยิงผมฟรีพี่อาร์ตระวังชั้นไหนชั้นไหนชั้นไหนพี่อาร์ต
มือผีไปได้ไกลไปได้ขาวไปได้ขาวทุกเม็ดเลยไปทุกเม็ดเลยเม็ดเลยแตกไป
ได้แล้ว